โอ้ อะไรดำๆ นี่ครับ อะไร อะไร อะไรดำๆ ครับพี่น้อง โอ้ โอ้ อุ้ย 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 ปลาอะไรเนาะ อู้ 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 ดึงยวบยวบยวบ อุ้ย ปลาอะไรพี่น้อง นี่นะ ปลาอะไร อุ้ย อู้ ปลาขาวพี่น้อง ปลาขาว เออ พี่น้อง ปาด หมานอยู่ พี่น้อง หมานแล้ว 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 เออ พี่น้อง หมานแล้วครับพี่น้อง หมาน หมาน มันหมานเลยครับ ไม่ได้จัดฉากอะไรดิ ไปครับ ปลาขาวแหลกเลย มาแล้วครับ ในแห้วครับตอนเช้าเนี่ย มาแล้วครับ หมาน หมาน ดูกันต่อไปครับผม ไปกันครับ